Baby, probably in the fast car, riding with the cap off, pull off with a bad bar. Thinking the guy here capping, I am not these rappers, you gon' have to cap your ass off.
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาน้องครับผมกลับมากันอีกครั้งนะผมเป็นตอน EP ครับผมไม่รู้ว่าตอนนี้ว่ากล้องมันกระตุกหรือว่าอะไรนะไอ้เหี้ยมันมือถือแม่งกากชิบหายครับประเด็นนั้นไม่สำคัญนะผมมาวันนี้เราก็จะมาเป็น EP ที่ 5 ครับ <laughs> โอเคครับผมแล้ววันนี้ก็เป็น EP ที่ 5 นะครับผมไป เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าไป let's go นี่ครับผมก็ปรับตำแหน่งปรับแผนปรับอะไรแล้วก็ไปลองทดสอบมากันดูนะครับผมก็ประมาณนี้ครับก็มีใครกันบ้างไปเดี๋ยวผมจะไปแนะนำให้รู้จักกันอีกครั้งนะครับผมไปประตูเป็น เซล <laughs> แบ็คขวาคาสตานเย่กองหลังคนแรกจาเดลกองหลังคนที่2ลุยซิลวาแบ็คซ้ายเป็นฟิลิปโจนาธานกองกลางตัวรับเพิ่งได้มาใหม่เป็นดิมมี่เดมมี่หรือเปล่า <laughs> กลางลูกเป็นเจ้าเฟลิกกองกลางอีกคนหนึ่งเป็นโทนี่ครูสปีกขวาเป็นดาวิดนะผมเอาไปเล่นหน้าต่ำปีกซ้ายเป็นเจ้าซินโยและมาที่หน้าเป้าของเราเชดำแหลงตอนผม stream นี่ก็ขึ้นแบบรัวๆเหมือนกันนะตอนนี้ก็น่าจะ1,400กว่าแล้วครับแล้วก็ไปแอบเล่นมานิดนึงนะผมก็น่าจะเยอะพอสมควรครับ <laughs> ก็ไปลุ้นกันเลยดีกว่าว่าวันนี้เราจะเก็บชัยชนะทั้ง3นัดหรือเปล่านะผมกติกาก็ไม่อธิบายแล้วนะครับผมตามนี้และสำหรับกติกาของเราในวันนี้นะครับคือเราจะแข่งทั้งหมด3แมตช์ด้วยกันนะผมถ้าการแข่งขันนี้เราชนะ3แมตช์รวดเราจะได้เปิดบอลดำ1ลูกนะครับผมถ้าสมมติว่าเราชนะแค่2นัดหรือแพ้หรือเสมอแต่ชนะแค่2นัดเราก็ได้เปิดบอลทอง2ลูกนะครับผมถ้าเราชนะแค่นัดเดียวนะผมหรือว่าจะแพ้หรือเสมออีก2นัดเนี่ยก็จะได้เปิดเป็นแพ็คบอลเงินทั้งหมด3ลูกนะครับผมแล้วถ้าเราไม่ชนะหรือว่าแพ้ทั้งหมดหรือว่าเสมอทั้งหมดเนี่ยทั้ง3นัดเลยเนี่ยนะครับผมเราก็จะลบตำนานผู้นี้ครับผมแล้วก็นี่ครับผมเป็นทางด้านของฟรานเชสโก ตอตตินะครับผู้อยู่ยงคงกระพันในทุก EP แล้วเรามาลุ้นกันว่า EP นี้ชายผู้นี้จะอยู่ต่ออีกหรือไม่เอาเป็นว่าเราไปลุ้นรับชมและรับฟังพร้อมๆกันเลยดีกว่า Let's go โอเคครับผมรู้จักกติกากันแล้วก็ไปกันเลยดีกว่าไป Let's go นี่ดูแรงผมซะก่อนดูแรงผมเสียก่อนเป็นไงจะถึง 1,500 แล้วจะถึง 1,500 แล้ว <laughs> ต้องมารอลุ้นครับว่าวันนี้มันจะขึ้นหรือว่ามันจะลดอีกเหมือนเดิมครับแหม แล้วมาหรือเปล่ามาแล้วครับผมผู้เล่นคนแรกของเราในวันนี้ไปดูผู้เล่นเขากันเลยดีกว่าโอ้โหแผนอะไรวะเนี่ย 3133 มีลูมินิเก้โรนโดเมสซี่โมซาร่าอ่ะเบเกนบาวเออร์โอ้โหถือว่าใช้ได้นะตึง <laughs> ถือว่าตึงเลยเว้ยโทนี่โครส ให้ต่อเลยเจ้าซินโย ริมเส้นเจ้าซินโยโอ้โหเจอลาป๊อกโอ้โหมันปิวเลย แล้วลูกนี้โอ้โหเกือบชกได้นิดเดียวเฮ้ย แล้วเบคเคนบาวเออร์ให้มาที่โรนลโดเลย ปีแล้วส่งต่ออ้าวแล้วเล่น one two one two โรนลโดเปิดมาลูกนี้แล้วจิ้มโอ้โหเป็นไงเซลส์เปิดเอ้ยไม่ใช่เซฟไม่ได้ <laughs> โอ้แล้วฟรีคิกระยะนี้ว่ะ ถ้าปั่นดีๆก็มีเข้านะเนี่ย ปั่นเมสซี่ลูก เกือบโดนครับ <laughs> ดาวิดขอบอล เห็นให้โควาเลนโกแทงต่อมาแล้วโอ้โหดาวิดได้บอลดาวิดได้บอลลากเข้าหาลากเข้าหาไม่มีใครเข้ายิงเลยดีกว่าโอ้โห ติดคูลิบาลี่ครับแม่ช้าไปนิดเดียวเอ้ยจะเอาประตูขึ้นนำเนี่ยผมจะเอาประตูขึ้นนำเนี่ยฝากมาที่อดัม ให้โทนี่ครูสไปเลยเจ้าซินโยเจ้าซินโยเข้าขวาเจ้าซินโยยิงไม่ได้โอ้โหลาบอสอีกแล้วลาบอสอีกแล้ว แล้วได้สวน สวยพี่จาเดลจาเดลทำได้ดีครับฝากมาต่อมาโควาเลนโก ไปดีอดัมอดัมอดัมหลุดมาอดัมยิงด้วยขวาเซฟแล้วเจ้าซินโยซ้ำด้วยซ้ายเรียบร้อย <laughs> 1-0ครับจากเจ้าซินโย มาเว้ยนำแล้วผม1-0ชนไปดิ มึงก็เป็นแค่โรนลโดหรือวะหมดเวลา <laughs> เจ้าซินโยอดัมอดัมวิ่งนำทางอดัมอีกแล้วอดัมได้ซัดด้วยซ้ายชนเสาสองเสาโอ้โหมันไม่เข้าได้ไง แล้วบีเลสโอ้โหมันจะโดนสวน ให้มาลูกนี้ โมซาร่าให้ต่อแล้วลูกนี้แย่งได้เปล่าเอาแล้วโดนฉกลูกนี้ยิงติดเซฟ เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนไหมไปดีโควาเลนโก้วิ่งไปวิ่งนำทางหน่อยพี่ แต่ได้สวน <laughs> อดัมจับลั่นครับไม่ได้อ้าวแล้วมันจ่ายเสียตรงนี้ไปเลยอดัม ให้เลยดีกว่าอดัมให้ดีกว่าให้ดีกว่าดาวิด นิ่มๆไปพี่นิ่มๆโอ้โห มึงจะยิงนิ่มๆไม่ได้ไงวะโอ้โหแล้วแบ็คขึ้นสูงครับ แล้วแทงลูกนี้มา แทงช่องมาลูกนี้แล้วหักเข้าในปีแลสแม่จานโอ้โหโควาเลนโก้ทำได้ดีแล้วคาสตันเย่ช่วยโอ้โหสุดยอดว่ะ <laughs> สุดยอดว่ะมันช่วยกันอย่างนี้สุดยอดว่ะอดัม พลิกมาเลยดาวิดหลุดแล้วมีความเร็วดาวิดมีความเร็วให้อดัมดีกว่าเอ้าส่งไกลไปโอ้โหผิดตัวเห็นดาวิดขอมืออยู่โอ้โหมึงวิ่งมึงขอมือไปทางนี้แต่มึงวิ่งไปอีกทางหนึ่งอะไรของมึงวะวิ่งต่อไปดิ ไปดิ <laughs> ยกเลยดีกว่ายกลูกนี้อดัมแม่งไม่ได้โคกแล้วอะไรวะ
Nope.
ไอ้ส้นตีน
เปลี่ยนตัวดีกว่าครับเปลี่ยนตัวดีกว่า
Nope.
เอามันไม่กดพักให้ผมว่ะแล้วโยนมาลูกนี้แล้วได้ยิงโอ้โหประตูเซฟเป็นไงบอลทองแล้วไงวะ <laughs> ผมจะเอาอีกลูกหนึ่งว่ะ แม่งยากเหลือเกินว่ะ มันน่วงๆอันนี้น่ะเน็ตมันน่วงๆว่ะมันออกปะเนี่ย ยิงเลยดีกว่า มันออกปะเนี่ยมันออกครับมันน่าจะออกครับเรียบร้อย <laughs> 1-0ครับชนะไม่ได้โอ้โล่งใจ <laughs> ผ่านไปเม็ดนึงแล้วครับผมตอนนี้มันรู้นักเตะกันแล้วนะครับโอ้โหมาแล้วครับประมาณนาทีนึงได้ครับรอโอ้โหแมนยู800อีกแล้วเฮียกูขอร้องเหอะมึงเน็ตดีๆนะเว้ยไอ้เฮียขอเน็ตดีๆนะเว้ย <laughs> มาดูทีมโอ้แกเรตเบลเมสซี่วาดี้บรูโน่วิเนสตาโอ้โหถือว่าแจ่มๆทั้งนั้นครับถือว่าแจ่มๆทั้งนั้นครับแต่ขออย่างเดียวขอให้เน็ตดีแล้วกัน <laughs> แล้วนี่ไงวาดี้อยู่วะ มาดิเว้ย ไม่ได้กลัวสักเท่าไหร่เลยวะ ฝากมาที่อดัม ดาวิดเห็นอดัมวิ่งนำทางยกเลยดีกว่า ยกเลยลูกนี้วัดกันเลยกลางทางอดัมซัดด้วยขวาโอ้โห จะซัดเสกหน้าครับผมแต่ว่าติดประตูครับโอ้โหว่าเซฟดีนะเว้ย นี่ไงจอร์ซินโยแย่งมาได้เป็นไงล่ะแล้วบุกไปเลยบุกไปเลยฮะเน็ตมันหน่วงบุกไปเลย มาลูกนี้ดาวิดด้านในเห็นปะ ยิงดิ ยิงดิ ยิงดิวะเรียบร้อย1-0จากเจ้าเป็นลีกครับโอ้โหได้เก็บจังหวะแบบ ลูกลี้ลุกลนครับ <laughs> เชื่อผมว่ามันน่าจะออกว่ะอย่างนี้มันน่าจะออกว่ะ งั้นเดี๋ยวเราคลึงบอลไว้ก่อนแล้วกัน มันอยู่นิ่งอย่างนี้ผมว่ามันน่าจะออกนะ
มาเล่นเลยละกัน โคตรจะค้าง เฮ้ยได้
เรียบร้อย <laughs> ไม่ไหวแล้ว เรียบร้อยครับ <laughs> แล้วดูแรงขึ้นมาดีพ่อมันเกินไปเปล่าวะขึ้นมาอย่างเงี้ยจาก455ขึ้นมา457และนี่ดูขึ้นมาดิปวดขมับเลย <laughs> แม่งคนนี้แม่งต้องปรับนะเว้ยแรงกิ้งอย่างเงี้ยคนที่3มาอย่างรวดเร็วอันนี้คนนี้1,000นะครับแล้วทีมของกูบันดำกี่คนวะเนี่ย1 2 3 4 5 6 6คนว่าใช้ได้นะแต่ว่าตึงนะเว้ยตึงอยู่นะเว้ยดูหัวประตูผมดิ <laughs> ไม่รู้อ่ะโดนยิงยับแน่เลยวะว่าแม่งโดนยิงยับแน่เลยวะไปเลยจอบลิก เห็นแล้วตัวนี้โคลส ไปเดียดำอดัมหลุดมาอดัมหลุดมายิงเลย โอ้โหติดเซฟผมโอ้โหติดระหว่างขาดีแม่งเฉลบออกหลังครับ อ้าวให้มาลูกนี้อดัมยิงเลยดิ โอ้มันยังปัดอีกวะมันยังปัดได้อีกวะอู้ถวายพานครับ <laughs> โอ้โรดิโก้ โรดิโก้โอ้โห
Run.
ใครวะเนี่ยเอมโบโลเหรอชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วครับลูกนี้ยิง <laughs> นี่กูต่อให้มึงหลุดมาอย่างนี้นะ <laughs> ให้ดิ ให้ดิวะ โอ้โหเน็ตให้ดิ โอ้โหเริ่มไม่ไหวแล้วว่ะ เริ่มไม่ไหวกับเน็ตแม่งว่ะ โอ้โหจิ้มก็ไม่ได้ แม่งเอาบอลก็ไม่ได้อีก อ้าวหลุดมาแล้วเอ็มบาโบเรียบร้อยครับ <laughs> แม่งเน็ตมึงโคตรกากเลยวะเน็ตมันเลยเน็ตกูเนี่ย <laughs> โอ้โหกว่ามันจะส่งอ่ะมันต้องจับก่อนจังหวะหนึ่งอ่ะดูดิ เห็นปะมันต้องจับก่อนอ่ะถึงมากว่ามันจะให้อ่ะเห็นปะอดัม เฮ้ยเฮ้ยจับเวลิกยิงดิ ยิงดิ ยิงดิ โอ้โหมันไม่ยิงว่ะจ่ายเลยดิ เห็นแล้วจอร์ซินโยจอร์ซินโยโอ้โหดูดบอลลงดูดบอลลงอย่างกาก <laughs> จ่ายดูดีกว่ามันจะจ่ายดูกว่ามันจะจ่ายดิโอ้โห ลูกนี้เรียบร้อยแน่ โอ้เซฟแล้ว แล้วดูกว่ามันจะจ่ายครับ เอาเข้าไป เอาเข้าไปเอาเข้าไปกว่ามันจะส่งเน็ตไหม <laughs> หัวร้อนจริงอะเนี่ย เรียบร้อยดิโอ้โห แม่ง แรงกูไอ้สัส แม่งขึ้นมาแค่3คอยดูตอนลบนะเยี่ยแม่นะโอ้โหนี่เน็ตมึงยิงเหรอวะ ดูมันเล่นดิมันเคาะแบบปักปักเลยอะแล้วดูผมเล่นดิโอ้โหมันเป็นเพราะอะไรวะ เอาเข้าไป เอาเข้าไป เอา โอ้โหแม่งกูจะร้องไห้ ไปดิไปดิ ยิงเลยแล้วกัน โอ้โหไม่ได้ยิงอีกโอ้โห แพ้ไปครับโอ้โหแล้วคอยดูแรงผมนะ ไอ้พ่อตายโคนามิเหี้ยเหี้ยแม่โคนามิมันเป็นเหี้ยอะไรครับมันเป็นเหี้ยอะไรครับเกมห่วยๆอย่างนี้ใครมันจะไต่แรงกูถามจริงเกมห่วยๆอย่างนี้ใครมันจะไต่แรงไอ้เหี้ย มีใครมีแค่กูไงควาย นี่กูไม่ดีใจนะที่กูชนะเนี่ยโอ้โหกูสาชนะ2นัดไอ้เหี้ยยัดแม่เน็ตแม่งโคตรควยครับไม่รู้เน็ตใครด้วยฮะ แต่3นัดที่ผมเล่นมาผมหน่วงตลอดเลยนะเว้ยน่าจะเป็นที่เน็ตผมด้วยแหละครับแล้วดูโอ้โหกว่ากูจะขึ้นไป450ได้แม่งกี่ตามึงรู้ไหมควายคนนี้โอ้โหแม่งเกมห่วยๆอย่างนี้เลิกไต่เล้งดีกว่าไอ้สัสโอเคเมื่อกี้เราชนะ2นัดนะครับผมเราชนะ2เกมรวดนะครับผมก็ได้เปิดแพ็คบอลเงินนะครับผมต้องการตำแหน่งไหนดีขอกองหลังแล้วกันกองหลังมาหน่อยใครก็ได้ลามอสก็ดีฟันไดก็ได้มาโอ้อิตาลีว่ะบูนุชี่ ปึ๊บมาโอ้โหใครวะเนี่ยแมคเคนนี่แมคเคนนี่เอ้ยแล้วกูเอาไปแทนใครดีวะเนี่ย <laughs> ก็ใช้ได้ครับผมใช้ได้ก็กองหลังเว้ยกองหลังบันดำขอบันดำ อยากได้บันดำบ้างวะกองหลังอ่ะ โอ้โหใครวะเนี่ยเดลิกมาเดลิกเดลิก โอ้ <laughs> เป็นเอซีมิลานครับโอ้โหใครวะเนี่ยซามูคาสเตลิโยคาสเตลลิโยเฮ้ยเราไม่มีปีกขวาพอดีครับไปจัดทีมมาเลยดีกว่าไป โอเคครับผมประมาณนี้ครับผมในทีมของเรานะครับผมนี่ครับตัวใหม่ครับลงปีกขวาตัวจริงไปเลยครับ เพราะมันเราไม่มีปีกขวานะผมแล้วผมก็เลยโยกดาวิดนะผมมาฝั่งซ้ายเป็นหน้าต่ำแทนนะผมแล้วก็แมคเคนนี่นะผมเอาเป็นสำรองนะผมไว้แทนโทนี่ครูสแล้วกันนะผมว่ากองกำลังของเราเริ่มแน่นกันแล้วนะผมตอนนี้นะก็ถือว่าน่าจะใช้ได้ครับผมโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้กันแล้วกันนะผมสำหรับใครที่ชอบตอนแบบนี้ก็กดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะผมตบแม่งเลยเนี่ย <laughs> ตบแม่งคนทั่วโลกรู้เลยว่ากูก็ทำ YouTube อย่างนี้เว้ย ไปลุ้นกัน EP หน้าผมว่าทีมนี้นะครับผมจะสู้จนถึงแรง 1,500 หรือเปล่านะผมช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปบ๊ายบายกันดีกว่า let's go.